แม่ปูเปรี้ยวใครจะเคี้ยวลงคอ รูปสวยแต่ศอกเป็นแม่มดแก่ตายอะ
ปากเธอจี๊ดไม่น่าเกิดเป็นชาย อยากเอาถ่านไฟยัดให้เธอกิน
เธอจัดจานหาความหวานไม่มีปลาร้าค้างปีกลิ่นเหม็นทั้งสิ้นแหวะ
โอ๊ยฉันปีดวันนี้ขอวีนอยากสับเธอเป็นชิ้นให้หยุดดูถูกใจคน
แม่ปูดองขึ้นลากากันตลาดไหนนั่นก็ไม่มีใครสนหรอก
อย่างเธอเหมือนขยะข้างถนน ฉันไม่สารวนมองแล้วทุเรศ
แม่ปูแก่กากเดนเหลือเศษ
เธอก็เหมือนเปรตขอเศษบุญเศษทาน
แม่ปูเปรี้ยวหนังเหนียวเข็ดฟันยกให้ฟรีนั้นฉันยังคิดหนา
ที่เธอคิดนั่นละเมอหรือฝันละยะ
ก็ความเปรี้ยวเธอนั้นมะนาวมะดันมะขามมะม่วงมะปริงมะปรางมะเฟืองมะไฟส้มจี๊ดก็ยังชิดซ้ายโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดหาพริกเกลือมาจิ้มกันสิกันสิโอ้ยเปรี้ยวตาแทบหลุดโอ้ยเปรี้ยวตาแทบหลุดเข็ดฟันจริงๆเลยแม่ปูเปรี้ยวแม่ปูเปรี้ยว แม่ปูแก่กากเดนเหลือเศษ
เธอก็เหมือนเปรตขอเศษบุญเศษทาน
แม่ปูเปรี้ยวหนังเหนียวเข็ดฟันยกให้ฟรีนั้นฉันยังคิดหนา
ที่เธอคิดนั่นละเมอหรือฝันละยะ
ก็ความเปรี้ยวเธอนั้นมะนาวมะดันมะขามมะม่วงมะปริงมะปรางมะเฟืองมะไฟส้มจี๊ดก็ยังชิดซ้ายโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดหาพริกเกลือมาจิ้มกันสิกันสิโอ้ยเปรี้ยวตาแทบหลุดโอ้ยเปรี้ยวตาแทบหลุดเข็ดฟัน จริงๆเลย แม่ปูเปรี้ยว แม่ปูเปรี้ยว
เพลอรักเมื่อไรแปลกใจจริง ยามไกลฉันเพ้อไม่เจอก็คิดถึงมาก โดนความรักชน ไม่ใช่แค่มาทายทัก ซ้ำแอบฟูมฟัก แอบกักเธอไว้ในใจ เสียงใจกระซิบกลัวเขาห่างเหิน ระแวงเหลือเกินวันเธอมีหญิงใกล้ รักซ่อนงำอยากกำใจเธอไว้ กลัวเสียเธอไป กลัวเสียเธอที่รัก แอบห่วงห่วงฉันติดบ่วงเธออยู่ อยากให้รู้ใจฉันกังวลนัก เธออย่าทำให้ฉันคิดมาก รักแล้วไม่อยากอกหักให้คนเห็น เพลอรักเมื่อไรใจเฝ้าบนหา รู้ตัวแล้วว่า แอบรักเธอชัดเจน ลองห้ามรัก แต่ใจซ่านกระเซ็น ก่อนรักซ่อนเร้นซอกใจฉันมีแต่เธอ แอบห่วงห่วงฉันติดบ่วงเธออยู่ อยากให้รู้ใจฉันกังวลนัก เธออย่าทำให้ฉันคิดมา ก รักแล้วไม่อยากอกหักให้คนเห็น เพลอรักเมื่อไรใจเฝ้าบนหา รู้ตัวแล้วว่า แอบรักเธอชัดเจน น้องห้ามรัก แต่ใจซ่านกระเซ็น ก่อนรักซ่อนเร้นซอกใจฉันมีแต่เธอ ลองห้ามรัก แต่ใจซ่านกระเซ็น รักฝังเร้นลมหายใจฉันมีแต่เธอ
มองหาดทรายขาวค่ำเช้าแดดทอแสงทอง เหมือนสีผิวน้องนวลผ่องตัดกับสีทราย ทะเลมีลม ผสมกลิ่นน้ำอุ่นไอ อยากมีหวานใจ เป็นคู่นั่งดูตะวัน เห็นนกบินคู่เคียงคอนย้อนดูตัวเรา แอบรักน้องเจ้า คิดแล้วอิจฉานกมัน พี่อยากมีรักปักไว้กลางใจน้องนั้น ปลูกรักด้วยกัน สร้างฝันริมชายทะเล น้ำปูปลา ฟ้ายังคู่กับฝน แล้วเราสองคนควรคู่กันอย่าห่างหันเห พี่คนใจตรงไม่ขึ้นลงเหมือนน้ำทะเล ถ้าน้องโอเค รักพี่ก็คงงอกงาม มองหาดทรายสวยโอบด้วยสายลมพัดเย็น รักไม่เคยเว้นอยากใกล้ชิดทุกชั่วโมงยาม ขออยู่ปกป้องตัวน้องดูแลติดตาม ทำตัวเป็นยามรักษาการทุกด้านใจนา มองหาดทรายสวยโอบด้วยสายลมพัดเย็น รักไม่เคยเว้นอยากใกล้ชิดทุกชั่วโมงยาม ขออยู่ปกป้องตัวน้องดูแลติดตาม ทำตัวเป็นยามรักษาการทุกด้านใจนา
นี่ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยไง
ดื้อเหรอ
ไอ้นั่น
นี่แน่โอ้ยเรียกไอ้นนท์ด้วย
ไอ้นั่น
นี่แน่อย่างนี้ต้องโดนหนักๆนี่
ปล่อยโอ๊ยหยุดนะฉันเจ็บ
นี่นี่โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
เจ็บแล้ว
กระโดกกระเดกหาสเปคไม่มี
ปากเธอนั้นพีเจาะมาผิดที่นึงไงอะ เอาดีใส่ตัวนึกว่าตัวเองหล่อตายแหละ
เกาหลีชิดซ้ายนะ
น่าจะคล้ายไหน้ำปลาน่ะ
แต่ดากมันดุนหุ่นเธอเหมือนกระดาษ
เดี๋ยวเจอสักวันกระดานฟาดปากเธอนะ แววตาไม่มีดีแต่นั่งตินั่งว่า
โอ้ยความสวยต้องส่องไฟหา
ชกกันดีกว่าดูถูกแบบนี้
รูปแบบขี้เล เกเรอีกด้วย
ถามจริงเธอป่วยโรคจิตหรือเพี้ยนอย่างเงี้ย เอาปลาปักเป้ากัดปากให้เงียบสักที
ไร้กุลสตรีจริงๆ
แล้วชนนี้เป็นแมนไหมเล่า
กระดงกระเดกเป็นเด็กกระโปโล
โอ้ยฉันโม
เดี๋ยวเสยด้วยหมัดน็อกเอา แข็งหน้าวันในบอกให้ห้องใจแวววาว
เป็นแฟนเธอฉันกลัวอดข้าวอะ
ฉันก็ไม่เอาเธอมาทำพันดอกยะ
กระโดกกระเดก หาสเปคไม่มี
ปากเธอนั้นผีเจาะมาผิดที่หรือไงอะ เอาดีใส่ตัวนึกว่าตัวเองหล่อตายละ
เกาหลีชิดซ้ายนะ
โอ้ยน่าจะคล้ายไหน้ำปลามากกว่า
กระดาษบุญหุ่นเธอเหมือนกระดาษ
เดี๋ยวเจอสักวันกระดานฟาดปากเธอนะ แววตาไม่มีดีแต่นั่งตินั่งว่า
โอ้ยความสวยต้องส่องไฟหานะ
คบกันดีกว่าดูถูกแบบนี้
รูปเป็นขี้เล เกเรอีกด้วย
ถามจริงเธอป่วยโรคจิตหรือเพี้ยนอย่างเงี้ย ปักเป้ากัดปากให้เงียบสักที
ไร้กุลสตรีจริงๆ
แล้วเธอนี้เป็นแมนไหมเล่า
กระโดกกระเดกเป็นเด็กกระโปโล
โอ้ยฉันโมโหเดี๋ยวเสยด้วยหมัดน็อกเอา แข็งหน้าวันในบอกให้ห้องใจแวววาว
เป็นแฟนเธอฉันกลัวอดข้าวอ่ะ
ฉันก็ไม่เอาเธอมาทำพันดอกยะ จริงเหรอ จริงสิ
กำนันขาดกำใน หัวใจก็เลยเหี่ยวแห้ง ตกเป็นพ่อไม้ป้ายแดงเป็นถึงตำแหน่งผู้นำชุมชน ทำงานเพื่อราษฎร ขั้นตอนยากไม่เคยบ่น แต่เรื่องรักนั่งกังวลกำพร้าแฟนคนขาดเลขาส่วนตัว ท้องถิ่นตำบลหมู่บ้าน ทุกด้านไม่เคยกลัวแต่เรื่องรักน่าปวดหัวคนรู้ทั่วว่าเราเป็นไม้ กำนันดีเด่นเรื่องงานแต่ขาดแม่บ้านพูดแล้วก็อายเปิดใจ รอ กำใน อยากมีไว้ช่วยงานแบ่งเบา กำนันเก่งปกครอง รับรองเจริญทุกก้าว งานหลวงไม่ห่วงผ่านยาวแต่งานรับเฝ้าไม่เข้าเป้าเอาเสียเลย กำนันขาดกำใน หัวใจก็เลยเหี่ยวแห้ง ตกเป็นพ่อไม้ป้ายแดงเป็นถึงตำแหน่งผู้นำชุมชน ทำงานเพื่อราษฎร ขั้นตอนยากไม่เคยบ่น แต่เรื่องรักนั่งกังวลกำพร้าแฟนทนขาดเลขาส่วนตัว ท้องถิ่นตำบลหมู่บ้าน ทุกด้านไม่เคยกลัวแต่เรื่องรักน่าปวดหัวคนรู้ทั่วว่าเราเป็นไม้ กำนันดีเด่นเรื่องงานแต่ขาดแม่บ้านพูดแล้วก็อายเปิดใจ รอกำใน อยากมีไว้ช่วยงานแบ่งเบา กำนันเก่งปกครอง รับรองเจริญทุกก้าว งานหลวงไม่ห่วงผ่านยาวแต่งานรับเฝ้าไม่เข้าเป้าเอาเสียเลย
จะจีบผู้หญิงเนี่ยนะ ใจเนี่ยต้องกล้าหน่อย จะได้ให้เขารู้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่
ใจพี่ทำยังไงอ่ะก็พี่ไม่กล้านี่
เอาอย่างนี้นะจ๊ะ เอาอย่างนี้จ้ะพี่ผจญจ๋า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันต้องใช้เสียงเพลงเข้าช่วยจ้ะรับรองว่าพี่วันเนี่ยต้องชอบแน่ๆ
เออ จริงเหรอ
รักนะแต่ไม่อยากบอกเก็บเข้าล็อกลิ้นชักหัวใจ รักแต่เฉยเอาไว้จะบอกเร็วไปกลัวรักจืดลง รักนะแต่ขี้เกียจบอกไม่เปิดเผยหรอกแกล้งเธอให้งง รักแต่ไม่พูดตรงเดี๋ยวเธอจะหลงตัวเองว่าสวย รักไม่แสดงออกไม่ บอกให้เธอคิดเอา ดูใจฉันออกหรือเปล่าให้เธอเดามองตาฉันด้วย รักมันเป็นของลึกฉันไม่ได้นึกตีฟันเหมือนหวยฉันคนจริงรู้ไว้ด้วยไม่ต้องมีใครช่วยสอนรักให้ฉัน รักนะแต่ไม่อยากบอกเก็บสต็อกสะสมรอวัน รักเงียบเข้าใจไหมนั่นรักแบบไม่ต้องการเป็นคู่แข่งใคร รักนะแต่ไม่อยากบอก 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 รักนะแต่ไม่อยากบอกเก็บเข้าล็อกลิ้นชักหัวใจ รักแต่เฉยเอาไว้จะบอกเร็วไปกลัวรักจืดลง รักนะแต่ขี้เกียจบอกไม่เปิดเผยหรอกแกล้งเธอให้งง รักแต่ไม่พูดโปร่งเดี๋ยวเธอจะหลงตัวเองว่าสวย รักไม่แสดงออกไม่บอกให้เธอคิดเอา ดูใจฉันออกหรือเปล่าให้เธอเดามองตาฉันด้วย รักมันเป็นของลึกฉันไม่ได้นึกตีฟันเหมือนหวยฉันคนจริงรู้ไว้ด้วยไม่ต้องมีใครช่วยสอนรักให้ฉัน รักนะแต่ไม่อยากบอกเก็บสต็อกสะสมรอวัน รักเงียบเข้าใจไหมนั่นรักแบบไม่ต้องการเป็นคู่แข่งใคร รักนะแต่ไม่อยากบอก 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 รักนะแต่ไม่อยากบอก
ทะเลลึกยังว่ายคงดูได้แต่ทะเลใจนั้นยังไม่ถึง ปากหวานใจเข้มสุดซึ้งฉันหวังพึ่งแต่เหมือนพิงเงา เธอซ่อนใครไว้ในใจ ฉันเหมือนสายน้ำซัดท่วมจมโดนรักหลอกกระชอกหกล้มใจกลมกลมถูกโยนลงน้ำคลื่นลูกใหญ่ ยังรู้ที่มาที่ไป แต่คลื่นรักร้ายซัดใจฉันช้ำคำรักไร้ค่า สวนมากับสิ่งที่เธอทำฉันเจ็บทุกอย่างใครถามยิ่งย้ำแผลเรา ทะเลขึ้นลงรู้เวลา เธอหนีหน้าเหนือการคาดเดา ฉันคนนี้หลงรักเธอเต็มเป้านั่งคุยกับเงาค่ำเช้าใจละเมอฉันคนนี้หลงรักเธอเต็มเป้าถึงขั้นคุยกับเงาค่ำเช้าคิดถึงเธอ คลื่นลูกใหญ่ ยังรู้ที่มาที่ไป แต่คลื่นรักร้ายซัดใจ ฉันช้ำคำรักไร้ค่า สวนมากับสิ่งที่เธอทำฉันเจ็บทุกอย่างใครถามยิ่งยับแผลเราทะเลขึ้นลงรู้เวลา เธอหนีหน้าเหนือการคาดเดา ฉันคนนี้หลงรักเธอเต็มเป้านั่งคุยกับเงาค่ำเช้าใจละเมอฉันคนนี้หลงรักเธอเต็มเป้าถึงขั้นคุยกับเงาค่ำเช้าคิดถึงเธอ
กุ้งหอยปูปลาและป่าชายเลนจะต้องอยู่เป็นสมบัติของเราพืชสัตว์ทะเลพื้นทรายไข่เต่าประมงพื้นบ้านเราเรือเล็กเรืออวนเกาะแก่งแหล่งน้ำวิวงามสดใสโขดหินสาหร่ายโกงกางบังลมล้วนให้ต้องห่วงแหนเพื่อคนทั้งมวลชมเที่ยวทบทวนพึ่งพานิเวศ ช่วยอนุรักษ์รู้จักธรรมชาติทะเลสะอาดท่องเที่ยวมีขอบเขตอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดติดเกรดลงขายวางเบ็ดรู้ฤดูกาลดำน้ำย่ำดินดูปะการังเก็บความทรงจำในทางสร้างสรรค์อยู่อย่างเกื้อกูลไม่ทำลายกันเพื่อให้ทุกวันมีทะเลงามอยู่อย่างเกื้อกูลไม่ทำลายกันเพื่อให้ทุกวันมีสิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ กุ้งหอยปูปลาและป่าชายเลนจะต้องอยู่เป็นสมบัติของเราคือสัตว์ทะเลพื้นทรายไข่เต่าประมงพื้นบ้านเราเรือเล็กเรืออวนเกาะแก่งแหล่งน้ำวิวงามสดใสโขดหินสาหร่ายโขงกลางบังลมล้วนให้ต้องห่วงแหนเพื่อคนทั้งมวลชมเที่ยวทบทวนพึ่งพานิเวศ ช่วยอนุรักษ์รู้จักธรรมชาติทะเลสะอาดท่องเที่ยวมีขอบเขตอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดติดเกรดลงขายวางเบ็ดรู้ฤดูกาลดำน้ำย่ำดินดูปะการังเก็บความทรงจำในทางสร้างสรรค์อยู่อย่างเกื้อกูลไม่ทำลายกันเพื่อให้ทุกวันมีทะเลงามอยู่อย่างเกื้อกูลไม่ทำลายกันเพื่อให้ทุกวันมีสิ่งแวดล้อมสมบูรณ์